ไฟฟ้าก็เตรียมเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเอาตัวนี้ออกกับตัวนี้สุบปั๊บเลยเนาะ
แมนครับผม
อืม โอ้เสาหนึงนี่ เท่าไหร่เนี่ยฮะนี่
โอ้ไม่แน่ใจพี่
อืม
แพงอยู่เด้แพงอยู่
แพงอยู่เนาะ
เล่นโยกขาเกียร์ก่อน
มันบ่แม่น
วางลงก่อนวางลงเลย
มันเป็นเสาไฟฟ้าแรงสูงเนาะบ่แม่นหน่อยๆเลยนี่ อือหือ ดูครับ
เดี๋ยวนู่นเลี้ยวเลี้ยวมาพี่
ตอนนี้กำลังจะเอารถปิกอัพออกจากเสาไฟฟ้า
เขาได้บ่รถ
โอ้ถือว่างานสร้างพี่น้องงานสร้างอ่านะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเอา มาติดตามอ่าความ ความคืบหน้าอ่ารถปิกอัพ เสียหลัก ข้ามเลนครับชนเสาไฟฟ้าแรงสูงครับผมนะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแล้วก็อ่า นี่ครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับผมนะ ก็ มาทำการ อ่า เก็บกู้หรือการอ่าเพื่อจะเอา เสาไฟฟ้าแรงสูงนี้ออกครับผมแล้วก็เอาเสาใหม่นี่ครับผมนี่ ตัวนี้ครับผมเนาะ นี่คือเสาไฟฟ้าแรงสูงตัวใหม่ครับผมเตรียมเรียบร้อยแล้วครับนะ โอ้ถือว่างานสร้างพี่น้องงานสร้างอ่านะ การ กู้เสาไฟฟ้าต้นนี้ครับผมนะ ถือว่างานช้างเลยครับไม่ใช่เรื่องเล่นๆครับผมนี่ นี่ครับตอนนี้ยังเอาเสาออกมาได้ครับผมนะตอนนี้กำลังสิเอา รถปิกอัพ ออกจาก เสาไฟฟ้าครับนะเพราะว่ามันอัดก๊อปปี้เข้าไปเลยพี่น้อง รถปิกอัพนั้นวิ่งเข้าไปชนอัดก๊อปปี้เข้าไปแล้วครับผมมันนี่มันก็เสียบเข้าไปในเสาครับนะ มันก็เลยออกยากครับนะ ตอนนี้พี่น้องเบื้องที่ละครับรถเคนเนาะ รถเคนประมาณ โอ้สามสี่คันเลยพี่น้องนี่นะ รถเคนครับผมนู่นคันนู้นก็ใหญ่ครับผม ถือว่างานช้างครับผมนี่งานนี้นะ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆครับผม เสาไฟฟ้าแรงสูงมัน อ่ามันหักโค่นนะครับผมนะ รถปิกอัพชน เสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับผมไม่ใช่เรื่องธรรมดาครับไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับเป็นเรื่องใหญ่ครับผมนะ นี่ครับ คุณพวกพี่น้องครับ รถเข็น รถเข็น โอ้หลายคันมากครับผมเนี่ยนะ ตรงนั้นครับนะ ยังติดอยู่ครับผม ใช้รถเครนหลายคันแล้วครับเนี่ย แล้วก็นี่มาเสริมอีกครับผมรถแมคโคร แมคโครมาเสริมอีกครับนะ เพราะว่ามันดึงไม่ออกครับผม ต้องใช้รถแมคโครมา อ่าจกออก อ่ารถ ก็ยังวิ่งไปวิ่งมาครับผมตอนนี้นะ นี่รถเครนหลายคันแล้วครับผมเนี่ยสามสี่คันแล้วครับรถเครน นี่ครับ โอ้ ถือว่าธรรมดาไม่ต้องงานช้างครับงานนี้งานช้าง เอา ตอนนี้แมคโครกำลังลงจากรถเทรลเลอร์ นี่ครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลัง นี่ครับ ใช้ค้อนปอนแล้วครับผมนะ มันดึงรถปิกอัพไม่ออกครับผมนะรถปิกอัพมัน ฝังเข้าไปในเสาเลยครับนะ ติดคาเสาไฟฟ้าแล้วครับ อันนี้ก็ตั้งแต่เช้าครับผมนะเพราะว่าเหตุเกิดนี่ก็คือตั้งแต่หกโมงเช้าครับรถปิกอัพ สีบรอนซ์อ่า โตโยต้าวีโก้คันนี้ครับผม เสียหลัก นะ ซึ่งวิ่งมาจากแยกสปอยครับเสียหลัก ข้ามเลนไปชนเสาไฟฟ้า ตั้งแต่เวลาหกโมงเช้าของวันที่สอง พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผมนะ ตอนนี้ก็เวลา บ่ายสองโมงครึ่งครับผมของวันที่สอง พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผมนะ ก็ยังไม่สามารถที่จะเอารถปิกอัพคันนี้ออกจากเสาไฟฟ้าแรงสูงได้ครับ อ่า เอารอลุ้นครับผมลุ้นอ่า เดี๋ยวผมจะ อ่า ถ่ายให้ดูครับผมอ่า อืม เบิ้งพี่น้องหุ่นเนาะ รถเครน หนึ่งสอง สามสี่ รถเครนสี่คันครับผม ตอนนี้ ตอนนี้อ่า เจ้าหน้าที่ การไฟฟ้าครับผม ใช้ครีมนะใช้ครีมตัดลวด ครับตัด ตัด เส้นลวดเสาไฟฟ้าแรงสูงครับนะอ่ะ ออกก่อนครับนะ โอ้โหถ้าอย่างนี้ก็คงจะทั้งวันแล้วครับพี่น้องนะ ตรงนี้เป็นงานช้างเลยครับผมนี่ งานช้าง เอาเดี๋ยวความคืบหน้า เดี๋ยวคอยติดตามตอนต่อไปครับผมอ่ะนะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวคอยติดตาม เดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไงผมจะรายงานให้ทราบอีกทีหนึ่งครับผมขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ เบิ้งพี่น้อง โอ้โหพี่น้อง ไม่ธรรมดาครับงานนี้ งานช้างจริงๆครับนี่ โอ้พี่น้องพ้นลงเรียบร้อยแล้วครับผมนะ นำเสาไฟฟ้าแรงสูง ลงมาอย่างปลอดภัยครับผม อ่ะ อ่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมนะ